บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์คืนวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 นะครับ วันนี้อยู่ในศึกของ FIFA Day ยังคงอยู่ในศึก ยูฟ่า เนชั่นลีก นะครับ ก็เป็นทางด้านบอลทีมชาติของด้านยุโรปนะครับ มาเตะลีกกันนะ วันนี้หวนกลับมาเตะเหมือนคู่วันพฤหัสอีกครั้งครับ สวิตเซอร์แลนด์เจอกับสเปนครับ เดนมาร์กเจอกับเซอร์เบีย โปรตุเกสเจอกับสกอตแลนด์ แล้วก็โครเอเชียเจอกับโปแลนด์นะครับ ก็4ตัวก็หวังว่าจะทำเงินเหมือนเมื่อวานนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปของเราเป็นคลิปยาวนิดนึงครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็เลื่อนผ่านไปทางท้ายคลิปได้เลย เรามีสรุปผลให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เมื่อวานครับเรียบร้อยนะครับ หวานเจี๊ยบครับ เยอรมันครับ กดไปถึง 5-0 นะ นะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์ 5-2 ก็สุดมันครับ แล้วก็เยอรมันอังกฤษก็ 2-0 นะครับ เมื่อวานบอลต่อค่อนข้างที่จะเข้าเยอะเลยทีเดียวนี่นะครับ ก็กินเต็มไปทั้งหมด 3 คู่นะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในแง่ของการลงทุนนะฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย เราหวังว่าจะเป็นเหมือนเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นรับชมรับฟังกันต่อครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับ คู่แรกไปเลยครับ สวิตเซอร์แลนด์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนกันบ้าง นะครับ ก็นี่ครับอันดับตารางคะแนนทั้งคู่สเปนไม่สามารถเอาชนะได้ในเกมแรกครับ ซึ่งเป็นเกมออกไปเยือนเซอร์เบียนะทำได้แค่เสมอจืดๆเลยครับ0-0 ทำอะไรกันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของ อีก2คู่อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นเดนมาร์กกับสวิตเดนมาร์กชนะไป 2-0 นะครับ ก็กลุ่มนี้ก็ถือว่าสุดมันเหมือนกันเดี๋ยวเราคุยกันทั้ง2คู่เลยนะครับ ทั้ง2คู่เคยเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของสเปน นะครับที่อาจจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะถ้าเป็นในศึกเนชั่นลีกเนี่ย4เกมที่ผ่านมามีทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป1เกมฮะสเปนชนะ1เกมแล้วก็เสมอกัน1เกมแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งเขาเป็นสเปนนะครับในรายการนี้เนี่ยสเปนอาจจะดูเหลื่อมๆกว่านิดนึงนะครับแต่ถ้าถามว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสู้สเปนได้ดีไหมก็ นะฮะ7นัดหลังเนี่ยแพ้ไปแค่2เกมแค่นั้นเองก็ถือว่านะครับทำเงินเมื่อเจอกับสเปนได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ฟอร์มของสวิตเซอร์แลนด์ในนัดล่าสุดเจอกับเดนมาร์กนะครับเอาไม่ไหวนะฮะ ก็โอ้โหนะครับผิดคาดนะต้านไม่อยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับคู่นี้นะก่อนหน้านี้มีเกมยูโรครับที่ทะลุไปในรอบ8ทีมนะครับก็ นะไปแพ้อังกฤษมานะไม่8นะ16รอบ8นะครับรอบ8ก็แพ้ไปก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันสำหรับสวิตนะครับที่ฟอร์มดีนะก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะลงตัวครับแต่ว่าในเกมแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสูหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับเปิดประเด็นมาแพ้เดนมาร์กเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะส่วนฟอร์มของสเปนนะครับจืดชืดมาเหมือนกันครับ 0-0 นะครับแต่ก็ยังคงไม่แพ้ใครแหละก็ถือว่ายังคงชัดเจนครับสำหรับแชมป์ยูโรนะครับแต่ว่าอาจในเรื่องของราคาอาจจะติดขัดนิดนึงครับวันนี้บุกไปต่อราคาเดิมเลยอะ นะครับราคาเดิมที่เจอกับสเปนเลยก็น่าแอบหวาดกลัวเหมือนกันนะฮะว่าสเปนจะทำได้ดีหรือเปล่าซึ่งในนัดที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะติดๆขัดๆครับในเกมเยือนนะแล้วก็เกมเยือนของสเปนเนี่ยนะครับเพื่อนๆไปดูเกมเยือนของสเปนอาจจะไม่ค่อยหวือหวานะอาจจะชนะแค่เม็ดเดียว นะครับหลายๆนัดเนี่ย ผมไปดูสถิติเก่าๆ6เกมหลังของสเปนชนะไม่ขาดนะครับในเกมเยือนเลยแต่วันนี้ยังคงบุกไปต่อก็ต้องต่อแล้วฮะแต้มต่อต้องมีอ่ะเพราะว่าสเปนก็เป็นทีมที่ภาษีดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผู้เล่นวันนี้นะฮะยามานขาดไม่ได้ฮะวิลเลียมก็อาจจะดูทู่ๆไปในนัดล่าสุดเช่นเดียวกับโอโม่ด้วยนะครับเปรดี้ครับเกมในแดนกลางชูบีเมนนี่นะครับลุยส์แผงหลังเป็นนอร์แมนกับลาปอตนะครับกิมาโดรวมถึงคาวาคาผู้สาวตูเป็นดาวิดลายานะฮะ ก็คงต้องใช้ชุดที่ดีที่สุดในเกมลุกสุดมัน 4-3-3 เช่นเคยนะครับก็ต้องลุ้นดูว่า นะครับสเปนเนี่ยจะ ทำเกมลุก ให้ดีกว่านัดที่แล้วหรือเปล่านะฮะนัดที่แล้วเจอเซอร์เบียนะแต่นัดนี้มาเจอสวิตที่ต้องบอกว่าสถิติเมื่อเจอกันเนี่ยสวิตทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่านัดล่าสุดที่สวิตเจอกับเดนมาร์กเนี่ยเอาไม่อยู่นะสเปนดังนั้นวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะคว้าชัยนะฮะส่วนทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์มาในระบบ 3-4-3 นะครับเน้นเกมในแดนกลางซะส่วนใหญ่ครับกลางเป็นฟอเรอร์นะครับวินเมอร์แล้วผมถึงนะครับซากาเรียนะฮะวันนี้การเห็นซาก้าน่าจะได้พักหรือว่าเจ็บหรือเปล่านะฮะโอ้โดนใบแดงไปเหมือนกันนะครับโดนแบนไปในนัดนี้ดังนั้นเกมในแดนกลางอาจจะขาดหายไปด้วยนะครับกองหน้าเป็นเอมโบโรนะครับวากัสนี่ก็ยังคงไม่ค่อยหวือหวาเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้ขาดคานิชาก้าด้วยก็ ต้องลุ้นดูครับว่าสวิตเซอร์แลนด์ จะต้านทานยังไงเหมือนกันครับในเกมรุกที่มันรวดเร็วของสเปนนะแต่ดูเกมที่ผ่านมาสเปนค่อนข้างผ่อนๆนะฮะแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเมื่อสวิตไปแพ้มาเหมือนกันสเปนก็ยังคงมีโอกาสที่จะข่มนะคือผมคิดว่าเฉือน 1-0 น่ายังคงมีโอกาสนะสำหรับคู่นี้นะสเปนกดต่ำได้เลยพักหลังมาทั้งคู่เนี่ยหาสกอร์ข้างที่จะอืดๆเหมือนกันครับสำหรับสเปนแต่ต้องเน้นผลแล้วฮะ ในการเก็บแต้มต่อไปนะครับไปดูความเห็นกันต่างชาติกันบ้างนะฮะทางด้าน FC Table ให้สเปนมีโอกาสชนะถึง 52% นะครับค่อนข้างที่จะกินตัวเลยทีเดียวนะครับโอกาสเยอะนะฮะสำหรับสเปนนะสปอร์ตโมให้สเปน 2-1 ฮะยังคงมองว่าสเปนเนี่ยมีดีกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เจ้าบ้านพลาดมาด้วยเกมนี้ก็น่าจะงูหัวไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับสปอร์ตเคด้าให้ 2-1 เช่นเดียวกันครับยังคงมองว่าสเปนดูดีกว่า นะครับสเปนอาจจะหวือหวากว่าวันนี้เนี่ยขาดกานิชาก้าไปด้วยนะครับสำหรับเกมในแดนกลางนะส่วนทางด้านของ The Hard Tackle ให้ 2-1 ครับจับตาดูชูบิเมนดี้นะฮะเกมในแดนกลางว่าวันนี้จะเคลื่อนทีมได้ดีหรือเปล่าเท่านี้เกมในแดนกลางเคลื่อนได้ดีเนี่ยในแผงหน้าของสเปนมีโอกาสนะครับยามาน่าจะลากตัดเข้าไปได้บ้าง นะครับ 2-1 เช่นกันนะฮะทางด้านของ The Stat Zone ให้สเปนชนะ นะครับจากแชมป์นะวันนี้แล้วก็เขาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยครับการขาดหายไปของกานิชาก้านะครับอาจจะมีผลกับทีมเยอะเหมือนกันครับซ็อกเกอร์นิวครับให้สเปนชนะวันนี้หน้าเดียวเลยนะเขามองที่สเปนเกือบทั้งหมดนะครับฟุตบอลคลายติกก็บอกว่าสเปน 2-1 วันนี้สกอร์ที่คาดนะครับไม่ขาดนะฮะ 1-0 2-1 มีโอกาสเป็นไปได้ครับส่วนเดอะฮาร์ดไซเคิลบอกว่า Head to Head 4 นัดหลังสุดของทั้งคู่ในยูฟ่า เนชั่นลีกเนี่ย 2-1 1-0 นะครับแล้วก็ 1-1 1-0 ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะโอกาสอยู่ที่สเปน 50% ฮะ เสมอ 25 แล้วก็ทางด้านของสวิต 25% เหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยสเปนในเชิงสถิตินะสเปนอาจจะดูเหลื่อมๆฮะส่วนสปอร์ตโมโฟเบตนะครับให้1-1อ่านว่าโอกาสจบเสมออาจจะมีอีกแล้วสำหรับสเปนในเกมนี้ผมคิดว่าเกมนี้มันง่ายกว่าเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมเปิดหัวเราได้ลองชั้นเชิงได้ นักเตะได้มีโอกาสได้วาดฝันกันบ้างแหละนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยครับกรุ๊ป4เนี่ย <laughs> ดังนั้นวันนี้สเปนต้องขึ้นไปจ่าฝูงอะนะต้องชนะไว้ก่อนแล้วกันนะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าแค่เฉือนนะฮะ 1-0 2-1 น่าจะยากอยู่สวิตก็ค่อนข้างที่หาประตูยากเหมือนกันนะฮะน่าจะเฉือนแค่ 1-0 นะคู่นี้ฝากไว้เลยนะครับ อีกคู่หนึ่งครับเดนมาร์กเจอกับเซอร์เบียฮะก็เดนมาร์กนัดแรกโชว์ผลงานได้ดีครับ2-0เลยนะส่วนเซอร์เบียเสมอสเปนมาก็ยันนะอยู่เหมือนกันนี่นะฮะทั้งคู่เจอกันเนี่ยเดนมาร์กกวาดชัยเกือบทั้งหมดนะครับในศึกยูโรเนี่ยเดนมาร์กกดไป2เกมเลยนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกันมา 0-0 ในเกมยูโรนะครับก็ถือว่า <laughs> อาจจะต้านทานได้ดีนะแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเดนมาร์กอาจจะค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับการเปิดซีซั่นใหม่ของยูฟ่า เนชั่นลีกนะฮะนัดแรกกดไป 2-0 ครับก่อนหน้านี้อาจจะมีลุ่มๆดอนๆกันบ้างนะสำหรับเดนมาร์กนะครับแต่ว่าถือว่านัดล่าสุดก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะครับส่วนเซอร์เบียครับเสมอมานะครับ3นัดหลังเสมอรวดเลยวันนี้ก็ยังคงต้องลุ้นเสมอแหละ <laughs> นะครับก็ยิงประตูยากนะสำหรับเซอร์เบียนะครับเสมอมา2นัดติด3นัดติด2นัดแหละนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแพ้สลับแพ้กันบ้างนะฮะ แต่ว่าควานหาชัยชนะต้องยอมรับตามตรงว่าค่อนข้างยากเหมือนกันครับวันนี้เป็นรองอยู่ครึ่งครบลูกครับสำหรับทางด้านของเซอร์เบียนะฮะ สูงต่ำไปที่2ลูกควบก็เจ้าบ้านยังคงมีโอกาสชนะนะครับ2เท่ากว่าเลยนะก็ยังคงแลดูดีกว่าทางด้านของเซอร์เบียอย่างชัดเจนครับด้วยตัวผู้เล่นด้วย นะฮะเซอร์เบียมีโจวิชนะครับซามาริชก็ซามาซิชมีอิลิกกับลูคิชนะฮะแค่นั้นที่น่าจับตามองนะนอกนั้นก็อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะสำหรับตัวนักเตะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับเน้นเกมในแดนกลางซะส่วนใหญ่เลยรอ counter attack นะฮะเป็นงานนี้นะครับวันนี้มาในแผนเดียวกันเลยนะครับแต่เดนมาร์กเนี่ยถึงตัวไม่ได้หวือหวาแต่ก็โอ้โหมันยังยิงได้นะดอเบิร์กส์นะครับฮอยเบิร์กส์นะครับนี่ครับฮูมัน ก็นัดล่าสุดกดมา 2-0 ผมคิดว่านัดนี้เดนมาร์กน่าจะเฉือนนะมีติดไม้ติดมือนักสัก1ประตูยังคงจะทำได้นะครับแล้วก็เกมรับยังคงทำได้ดีไม่เสียประตู ในนัดที่ผ่านมาเจอกับสวิตนะครับดังนั้นเซอร์เบียกับสวิตคุณภาพนะครับสวิตก็ยังคงดีกว่าเซอร์เบียอีกนะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เดนมาร์กก็ยังคงมีโอกาสมากกว่าผมว่าใครเฉือนเหมือนกันครับสำหรับราคาที่ออกมาด้วยนะครับไม่ให้กินเต็มเลยฮะอย่างมากกินหูนะครับแต่ว่าทะลุไปมันก็โอกาสก็จะดีจริงๆนะครับแต่ผมมองว่าทางด้านของเดนมาร์กในประสบการณ์ที่มันมีมากกว่าแล้วก็ระบบทีมของเดนมาร์กนะครับเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าแต่ละปีมันดียังไงนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าเกมรุกของเดนมาร์กยังคงจัดจ้านกว่าเซอร์เบียครับ 1-0 ครับฟันธงสำหรับคู่นี้ครับ อีกคู่หนึ่งครับโปรตุเกสเจอกับสกอตแลนด์นะครับโปรตุเกสมาย้ายมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็นัดล่าสุดก็กดมา3-2นะครับสำหรับ2-1นะครับสำหรับนัดแรกนะนี่นะครับก็ไปกดทางด้านของโครเอเชียมาก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีพอสมควรสำหรับโปรตุเกสนะส่วนสกอตแลนด์นะครับแพ้ไปทางด้านของไปแพ้ให้กับโปแลนด์นะครับสุดมันนะ 3-2 ก็ยิงกันอุตลุดเลยเหมือนกันนะครับฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับโปรตุเกสเจอกับสกอตแลนด์ปี 2018 3-1 นะครับก็ถือว่ากินขาดนะ ก็โปรตุเกสครับก็บอกว่าในชั่วโมงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนักเตะทุกคนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในระดับ world class เกือบทั้งหมดเลย นะครับก็ส่วนทางด้านฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาเนี่ยไปเสมอฝรั่งเศสมาตกรอบนะครับตกรอบ8นะ ก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันนะครับว่าวันนี้จะทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ภาพรวมแล้วโปรตุเกสผมคิดว่านักเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสภาพดีกว่านะครับทางด้านของสกอตแลนด์ที่นัดล่าสุดก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับก็ต้องขุนต่อไปนะเดอะแบกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับสกอตแลนด์นะครับภาพรวมแล้ว10นัดหลังชนะในเกมกระชับมิตรแค่เกมเดียวคุณภาพค่อนข้างแย่เหมือนกันครับวันนี้ต่อถึงลูกครึ่งควบ2ครับผมต่อเยอะๆเนี่ยมันขาดนะสำหรับบอลทีมชาตินะครับความพร้อมของวันนี้นะครับโปรตุเกสครับคริสเตียโนโรนัลโดเรอัลนะครับดิโก้โชต้าโอ้โหพร้อมแน่นอนนะเกมในแดนกลางเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับดาบิด นะครับเป็นซินบานะครับเบอร์โดซินบานะวิตินยานะครับแผงหลังไม่ต้องพูดถึงครับสบายมากครับสำหรับชุดนี้ส่วนทางด้านสกอตแลนด์นะครับมีแชคเลนนะฮะแม็กโทมิเน่ครับจอห์นแม็กกินนะครับโดกนี่กิลมอร์คริสตี้นะครับแอนดรูโรเบอร์สันแม็กเคนนี่นะฮะก็ 4-2-3-1 ของสกอตแลนด์มัน ในแดนหน้าผมมองว่าแย่ฮะ แย่แย่แย่จริงๆถึงจะทำยิงได้ดีแต่ยิงโปแลนด์นะแต่วันนี้มาเจอโปรตุเกสที่ค่อนข้างผมบอกว่าเขี้ยวเลยนะครับ2เม็ดน่าจะยืนพื้นเหมือนกันครับเปิดราคามาให้ล่อให้แบบนี้นะฮะ ก็คือไม่อยากจ่ายเต็มว่างั้นเถอะผมคิดว่ายังไงคู่นี้บอลหน้าเดียวฮะอยู่ที่โปรตุเกสไปเถอะครับ ไม่น่ายากครับไม่ต้องคิดอะไรเลย นะก็หน้านี้ด้วยคุณภาพนักเตะเนี่ยนะครับเอาแน่นอนไม่ต้องพูดถึงครับเจตโดนี่มีความมุ่งมั่นสุดๆในทีมชาตินะครับดังนั้นคู่นี้ฟันธงที่เจ้าบ้านฮะ คู่สุดท้ายครับโครเอเชียไปเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนโปแลนด์ นะครับทำได้ดีเหมือนกันนะสำหรับโปแลนด์ในนัดล่าสุดนะครับเอาชนะมาได้ส่วนโครเอเชียแพ้แต่ก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันนะสำหรับโครเอเชีย 2-1 นะครับก็น่าจะมีก็ต้องแพ้แบบ ดูดีอยู่อ่ะยังคงยิงได้อยู่สำหรับโครเอเชียเนี่ยนะครับครั้งคู่เจอกันปี 2008 นู่นเลยครับในศึกยูโรนะครับโครเอเชียกดไป 1-0 ก่อนหน้านี้เกมกระชับมิตรโปแลนด์กด 1-0 เหมือนกันอ่ะนะครับก็ต้องลุ้นดูกันไปพลิกไปพลิกมาเหมือนกันวัดอะไรไม่ได้ครับเจอกัน2เกมนะ4นัดหลังของโครเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าปี มันเริ่มตัวผู้เล่นในชุดนี้ต้องยอมรับว่ามันแก่เกินไปจริงๆแล้วนะสำหรับโครเอเชียนะก็ต้องมาพัฒนานักเตะที่กับขุมกำลังใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน นะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่มีมันแทบจะลุ้นยากเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดโดนมาก่อนหน้านี้นะครับจอดที่รอบแรกเลยนะในศึกยูโรนะครับ ส่วนทางด้านของ โปแลนด์นะครับนัดแรกโอ้โหนะครับเซอร์ไพรส์ทำได้ดีเลยกดสกอตแลนด์ถึง 3-2 นะครับยิงกันสนั่นจออุตลุดเลยทีเดียวนะครับสนั่นสุดมันเหมือนกันนะครับก็ภาพรวมแล้วผมคิดว่าโปแลนด์ยังคงชัดเจนนะครับดูดีกว่านี่นะฮะแต่วันนี้เป็นรองถึงครึ่งครบลูกนะสำหรับโปแลนด์ก็ค่อนข้างที่จะต่อเยอะเหมือนกันนะครับเจ้าบ้านมีโอกาสชนะ2เท่านะครับเน้นๆเลยนะครับส่วนสูงต่างเปิดที่2ลูกควบนะครับก็ต้องไปลุ้นดูว่าจะยิงห่างหรือเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าภาพรวมแล้ววันนี้เนี่ยคู่นี้ นะอาจจะดูเจอเดอะแบกนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะมันก็ นะฮะผมคิดว่าดีนะสำหรับโปแลนด์ในช่วงนี้นะครับมีเดอะแบกแต่ก็มีตัวเก่าอย่างซิเลนสกี้นะครับซิริสกี้นี่นะครับสองตัวนี้ก็ยังคง ดูดีนะครับแผงหลังมันเป็นเหล็กนะฮะ ก็ผมว่าโปแลนด์วันนี้น่าจะต่อกรได้ดีนะครับแพ้ไม่ห่างเกิน1เมตรอย่างแน่นอนนะครับส่วนโครเอเชียมันค่อนข้างยิงยากนิดนึงเนี่ยครับมันเป็นตัวเก่าๆนะครับตัวเก่าตัวเก่าอย่างซูคิชนะครับโควาซิชลูกาโมดิชเนี่ยฮะมัน นะครับเมื่อมาเจอบทจริงๆเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโปแลนด์นะครับเน้นเกมในแดนกลางผมว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างมีให้เห็นเลยนะเนี่ย นะครับมันก็ผมว่าโครเอเชียในชุดนี้ใน มันเก่าเกินไปแล้วนะครับมันเอาอะนะก็ยังคงมองว่าวันนี้โปแลนด์จะทำได้ดีอย่างต่อเนื่องจากเกมที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็เดอะแบกอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยังคงควานหาประตูได้ก็เป็นที่น่าติดตามเหมือนกันว่าเกมในวันนี้จะเป็นไงแต่ผมมองส่วนตัวนะครับโปแลนด์ก็ยังคงจะสู้ได้ดีในเกมนี้ถ้าแพ้จริงๆเนี่ยไม่เกิน1เม็ดอย่างมากยอมเสียหูแต่ผมคิดว่ามีโอกาสจบเสมอข้างสูงเลยฟันธงนะครับดังนั้น4ทีมวันนี้สเปนเดนมาร์กโปรตุเกสแล้วก็โปแลนด์นะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมลุ้นร่วมชมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม